จากที่หลายฝ่ายกำลังติดตามรูปแบบการเดินเกมทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีทิศทางออกมาเป็นอย่างไร ถึงแม้ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จะแต่งตั้งพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้นั่งตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็เป็นสัญญาณชัดเจนว่าพีระพันธุ์เป็นนักการเมืองที่พลเอกประยุทธ์ไว้ใจมากที่สุดคนหนึ่งในตึกไทยคู่ฟ้าเพราะด้วยบทบาทเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่เปรียบเสมือนนายกน้อยติดตามพลเอกประยุทธ์และคอยช่วยคิดวางรูปแบบทั้งงานการบ้านการเมืองรวมถึงเป็นด่านสำคัญที่จะช่วยผู้นำประเทศสแกนวาระต่างๆที่เข้ามาโดยเฉพาะเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งพลเอกประยุทธ์ให้ความสำคัญกับเรื่องความถูกต้องของกฎหมายสำหรับพีระพันธุ์ถือเป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์มามากมายเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก่อนเข้าสู่แวดวงการเมืองพีระพันธุ์เคยมีประสบการณ์ทำงานเป็นผู้พิพากษาและข้าราชการตุลาการและมาลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขตห้วยขวางดินแดงพญาไทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ร่วมทีมกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและธารินนิมมานเหมินจากนั้นก็เป็นบุคคลที่มีตำแหน่งสำคัญสำคัญต่อการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นการได้พีระพันธุ์มาเป็นมือกฎหมายคนสำคัญในรัฐบาลชุดนี้นับว่าตอบโจทย์พลเอกประยุทธ์ได้โดยตรงซึ่งผลงานล่าสุดคือการเป็นมือเขียนคำชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญประเด็นการดำรงตำแหน่งนายก แปด ปีนอกจากนี้ในหลายภารกิจที่พีระพันธุ์ได้รับมอบหมายให้สะสางปัญหาใหญ่ๆตั้งแต่การเข้าไปแก้ไขเรื่องค่าโง่โฮปเวลแก้ปัญหาในการบินไทยหรือแม้แต่กรณีเหมืองทองอัคราขณะเดียวกันพีระพันธุ์ยังได้รับแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยความเป็นธรรมและเร่งรัดการปฏิบัติราชการตามดำริของพลเอกประยุทธ์อีกด้วยทำให้ตรงนี้จะสะท้อนได้เป็นอย่างดีว่าพลเอกประยุทธ์มั่นใจและถูกใจการทำงานของพีระพันธุ์มากเพียงใด ส่วนความเคลื่อนไหวของสสหลายพรรคการเมืองที่เตรียมย้ายไปร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติและบรรดาว่าที่ผู้สมัครสสนั้นต่างก็มีโอกาสพบปะพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์เป็นการส่วนตัวหลายครั้งตลอดช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาโดยตัวเลขสสที่ทยอยพบนายกเพื่อการันตีว่าพร้อมมาร่วมสู้ศึกเลือกตั้งมีประมาณ สี่สิบ คนซึ่งส่วนใหญ่ถือว่ามีความเข้มแข็งในพื้นที่หลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคใต้พีระพันธุ์มีเป้าหมายทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคที่รวบรวมกลุ่มคนทำงานที่มีความรู้ความสามารถทั้งคนที่มีประสบการณ์เป็นสส และคนรุ่นใหม่มาขับเคลื่อนประเทศตามวิสัยทัศน์ของพรรคคือการสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมสำหรับเส้นทางของพลเอกประยุทธ์และพีระพันธุ์กำลังรอจังหวะเปิดตัวภายใต้บริบทใหม่ในทางการเมืองเพื่อหวนคืนสู่อำนาจตึกไทยคู่ฟ้าหลังการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ได้อีกครั้ง